ฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับสร้างประวัติศาสตร์เอาชนะทีมชาติบราซิลได้เป็นครั้งแรกที่ สาม ประตูต่อ สอง นะครับโดยในครึ่งแรกเนี่ยบราซิลได้ประตูจากเปาโลเอลิเก้นะครับในนาทีที่ ยี่สิบหก จากนั้นเนี่ยกาเบรียล บิเนลลี่นะครับทำประตูให้บราซิลนำอีกเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบสอง ครึ่งแรกนะครับก็บราซิลดูเหมือนจะเป็นต่ออยู่นิดหน่อยมาครึ่งหลังนะครับกองหน้าญี่ปุ่นเข้าไป pressing จนกองหลังบราซิลเล่นพลาดให้มินามิโนะทากุมินะครับยิงตีไข่แตกได้เป็น สอง ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับนากามุระเคโตะเข้ามายิงให้อีกเป็นลูกที่สองนะครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาเป็น สองต่อ สอง นะครับแล้วก็ลูกสุดท้ายนะครับอูเอดะอายาเซะนะครับยิงเข้าไปอีกเป็น สาม ประตูต่อ สอง นะครับทีมใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยหันมาจับตาญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ตามอันดับ ranking ของ ฟีฟ่า เนี่ยก็อยู่ที่อันดับ สิบเก้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับแต่ว่าบราซิลเนี่ยเป็นชาติที่เรียกได้ว่าถ้ามุมมองจากญี่ปุ่นนะก็คือราชาแห่งฟุตบอลและญี่ปุ่นไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นว่าวงการฟุตบอลเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมากนะครับนอกจากนี้ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็มีแข่งอุ่นเครื่องกับเยอรมันในช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็ชนะไป สี่ต่อหนึ่ง นะครับทำให้โค้ชของเยอรมันเนี่ยโดนปลดเลยทันทีนะครับแล้วก็ในช่วงผลงานของฟุตบอลโลกเมื่อ สาม ปีก่อนนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นก็โชว์ให้โลกเห็นนะครับว่าเขาไม่ใช่ทีมอ่อนจากเอเชียอีกต่อไปนะครับโดยการชนะเยอรมัน สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาชนะสเปนได้อีก สองหนึ่ง นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจากสถิติฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ยก็หยุดอยู่แค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในฟุตบอลโลกครั้งหน้าเนี่ยญี่ปุ่นจะสร้างประวัติศาสตร์ไปได้ไกลกว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือเปล่าทิ้งท้ายนะครับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้นะครับเป็นโปรเจกต์ดรีมว่าภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับญี่ปุ่นจะต้องคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับไม่แน่ว่าประเทศแรกในเอเชียที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้อาจจะเป็นประเทศญี่ปุ่นก่อนใครครับ